เฮียคิดยังไงกับทนายตั้มที่เห็นลุงพลเป็นแพะนะ จริงตั้มกับผมไม่สนิทกัน ผมก็ไม่รู้ว่าตั้มไปเจอข้อมูลอะไรที่ไปทำคดีให้กับไอ้ลุงพลเนี่ยนะ ผมอยากให้นะครับ ความยุติธรรมเกิดจากข้อเท็จจริงนะ จะเกิดอย่าเกิดจากการเอาชนะกันด้วยเล่ห์เหลี่ยมทางกฎหมายนะ ผมว่าทนายที่เก่งๆนะ สามารถพาลุงพลหลุดจาก คดีนี้ได้นะ เพราะมีข้อพิรุธเยอะ นะ และหลายอย่างนะครับนะ มันก็ยืดยาวมานานจนขนาดนี้ นะครับ ดังนั้นผมเชื่อเลยว่าศาลอาจจะยกประโยชน์ให้กับจำเลย ถ้าการนำสืบนะไม่ชัดเจนนะ เพราะหลายหลายเรื่องเนี่ยผมดูแล้วแม่งน่ากลัวมากว่าลุงพลจะหลุด ทางเจ้าหน้าที่ก็อยากจะปิดคดีก็ต้องพยายามนะครับคดีนะครับคุณสังเกตดูนะจำไว้ประเทศนี้นะ ตำรวจพยายามจะโยนคดีเข้าสู่ศาล ส่วนผลคดีออกมายังไงช่างแม่ง ถ้าได้ผู้ร้ายเข้าคุกก็จบ ซึ่งอาจจะเป็นแพะ ถึงแม้ว่า ผู้ร้ายที่จับยัดเข้าไปในศาลเนี่ย สู้คดีแล้วหลุดคดีก็จบนะครับ ไม่มีการไปตามว่าเฮ้ยตกลงเอาไอ้คนที่จับไปมันผิดเนี่ย แล้วใครล่ะเป็นผู้ร้ายนะครับ ดังนั้นวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจคือมีหน้าที่นะคือกูไม่ว่าจะมีคดีอะไรการปิดคดีคือ การนำคดีเข้าสู่ศาล หลังจากศาลรับฟ้องมันก็จบละ ส่วนจะ จับแพะจับแกะ ไม่ใช่หน้าที่ไม่ต้องสนใจนะ ใช่ไหมมีคดีฆ่าคนตายยกตัวอย่าง พอผู้ต้องหาสู้คดีแล้วหลุดปรากฏว่า เอาแล้วเมื่อเขาหลุดแล้วตกลงแล้วใครเป็นผู้ต้องหา ตำรวจก็ไม่ได้ไปตามจับใหม่นะนั่นคดีปิดแล้วนะ ก็คือจับผู้ต้องหาได้ครับแต่ผู้ต้องหาจะสู้คดีแล้วหลุด คดีก็ปิดเลยไปในหมายว่า ก็ไม่จะไปจับใครแล้วเนี่ย ก็แสดงว่าจับมาผิดตัวสิครับ แต่คดีปิดแล้วนะ เมื่อนำคดีเข้าสู่ศาล แต่ถ้าเกิดจับแล้วศาลตัดสินลงโทษก็เป็นผลงาน ถ้าจับแล้วนะครับ ผู้ต้องหาสู้จะหลุดก็อาจจะไม่ได้ผลงานแต่คดีก็ปิดแล้วแต่ผู้ร้ายก็ลอยนวลนะครับ เป็นไงล่ะครับ ผมก็เลยห่วงว่าคดีลุงพลเนี่ย ท้ายสุด จะพิสูจน์กันที่ เลขเหลี่ยมทางกฎหมายนะ ตอนที่กำลังสู้กันเนี่ยนะมันไม่ได้สู้กันในข้อเท็จจริงนะ แต่สู้กันด้วยของเทคนิคทางกฎหมาย ที่ดูนะทนายตั้มไม่ใช่ธรรมดานะ เป็นทนายที่มีประสบการณ์เก่งไม่เจ๋งที่ดูเลยครับ สามารถให้ผู้ต้องหานะได้รับการประกันตัว และได้นั่งฮอยต่างหากเหมือนกัน ทนายตั้มเก่งนะผมบอกให้ทนายตั้มเป็นทนายที่เก่งนะ ผมรู้จักทนายตั้มดีผมไม่อยากวิจารณ์หรอกนะน้องก็ให้ความเคารพเราอยู่นะ แกเคยโทรมาคุยผมบ่อยๆ นะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีหน้าที่ไปวิจารณ์ ใช่ไหมครับ มันคนละเรื่องนะแต่ถ้าทนายตั้มไปทำอะไรที่มันผิดคันลองคองธรรมเนี่ยโอเคก็จะไปวิจารณ์ก็ได้แต่จริงๆก็วิจารณ์เขาไม่ได้นะ เพราะเขาก็ไม่ได้กินเงินเดือนจากผมนะ เขาก็เป็นอาชีพทนายความ เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขานะ ใช่ไหมเขาก็ทำหน้าที่เป็นทนายความให้ลูกความของเขา นั้นผมก็ไม่รู้จะวิจารณ์อะไรก็ได้แค่มองดูงานนี้เป็นการสู้กันในเรื่องของเทคนิคทางกฎหมายล้วนๆเลยนะครับ คดีนี้มันไม่ได้หลักฐานคาตานะครับ ไม่ได้จับได้โดยละม่อมนะครับ เป็นการใช้เทคนิคทางกฎหมายนะครับ จึงสามารถจับ ลุงพลได้เนี่ย แต่ลุงพลก็ได้รับการประกันนะครับ ออกมาสบายแล้วตอนนี้ แล้วก็มีวิธีผูกขวัญสู่ขวัญนะ ผมโคตรเกลียดอะไรพิธีสู่ขวัญ นั้นเรื่องคดีลุงพลนี่เป็นอะไรที่ ผมไม่รู้ว่าจะ จบลงด้วย ข้อเท็จจริง หรือจบแบบคาใจ เห็นไหมครับถึงบอกไงว่าดูดิดูฝีมือทนายตั้มนี่ครับ ถ้าไม่เจ๋งจริงอ่ะจะทำแบบนี้ได้ไหมครับ ผู้ต้องหาแม่ง สบายเลยครับ วันนี้ได้ไปโผล่ในสภาเห็นไหมดูดิ ธรรมดาที่ไหนล่ะ แล้วที่สำคัญคดียืดยาวลากยาวมาขนาดนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยที่แบบ มันไม่ได้เป็นคดีที่จับได้โดยละม่อม นั้นผมก็เลยเกรงว่า ในขณะนำสืบในศาลเนี่ย ฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถนำสืบให้ศาลเชื่อได้ว่า ลุงพล คือผู้กระทำความผิดนี่ หลุดอยู่แล้ว วันนี้อาจจะเป็นคดีเกี่ยวกาวได้รับความสนใจประชาชนหลายคนจะได้ความสะใจนะ ว่าลุงพลถูกจับ หมั่นไส้มานานแล้ว ใช้ชีวิตหรูหราอะไรกันชาวบ้านธรรมดากลายเป็นศิลปินร้องเพลงครับ มีรายได้จนขนาดมา เห็นไหม ออกมิวสิกวิดีโอขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหลายคนอาจจะหมั่นไส้ลุงพลนะวันนี้ลุงพลถูกจับหลายคนอาจจะสะใจนะ แต่ท้ายสุด อาจจะต้องผิดหวังนะ ผมเลยมองว่าคดีนี้นะทางตำรวจอยากจะปิดคดีมันจะได้จบซะ อย่างน้อยก็ กลายเป็นความผิดของคนอื่นแล้วนะ กูทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว รวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งนำไปสู่การออกหมายจับแล้วนะ แต่ท้ายสุดหลุดในศาลนี่นะใครจะเป็นแพะแบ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 ะ นะ แต่ท้ายสุดตำรวจก็ปิดคดีได้แล้วไงวันเนี้ย มีหลักฐานเชื่อได้ว่า ลุงพลนี่คือฆาตกร แล้วก็นำไปสู่การออกหมายจับ แต่มันไม่จบแค่นี้ครับ คดีเข้าไปสู่ศาลปุ๊บ สังคมเชื่อแล้วว่า ลุงพล ผมเชื่อวันนี้สังคมเชื่อนะ เพราะเห็นหลายคนสะใจเหลือเกินนะครับ แต่ ผลลัพธ์อาจจะไม่เป็นอย่างที่หลายคนสะใจนะเฟย วันนี้คืออย่างน้อยอ่ะสังคมก็โอเคละสบายใจไปเปาะหนึ่งใช่ไหม เฮฮากันอย่างโอ้มีความสุข แต่พอจบผลลัพธ์ออกมาไม่เป็นตามนั้นแล้วยังไงล่ะครับ คดีนี้ปิดนะครับ คงไม่มีการมาสืบหาผู้ร้ายตนใหม่นะ ผมเชื่อนะครับ ถ้าคดีนี้ลุงพลหลุดนะไม่มีการสืบหาผู้ร้ายตัวจริงอีกต่อไปแล้วจะไม่มีการมานั่งละหาถ้าไม่ใช่แล้วศาลตัดสินแล้ว เพราะตำรวจเชื่อว่าลุงพลคนผิดจึงออกหมายจับ แต่พอไปถึงศาลศาลอาจจะดูแล้วไม่เห็นด้วยกับตำรวจแต่ท้ายสุดคดีจบ ไม่มีหรอกมีคดีไหนที่ ผู้ร้ายต่อสู้จนหลุดแล้วจะมีการมาหาจับคนใหม่นี่ครับ แล้วนี่พยานหลายๆคนบอกแล้วว่า อย่าลืมนะเวลาขึ้นศาลนี่แม่ง ดุกบี้มากๆนี่ นะครับตอบสองรอบไม่เหมือนกันนี่จบเลยนะครับ ถ้าตอบสองรอบไม่เหมือนกันนะ โดนทนายซักไปซักมาโยกไปโยกมาเสร็จ เกิดการลังเล เพราะศาลจะยกประโยชน์ให้กับจำเลยอยู่แล้ว เพราะว่า ตามหลักการคือ ปล่อยคนผิด100 คนยังดีกว่าลงโทษคนถูกแค่คนเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าหลักฐานไม่ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋กระจ่างป่างนะครับ ศาลยกผลประโยชน์ให้จำเลยทั้งหมด แล้วฝีมือระดับทนายตั้มเนี่ยโอ้โห ความจริงก็คือความจริงตกลงหวยเป็นของใครครับ นะ ความจริงก็คือความจริงตกลงหวยเป็นของใครครับ
ตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ